เครื่องบินขับไล่ล่องหน J-20 Mighty Dragon หรือที่รู้จักในชื่อภาษาจีนว่า เหยียนหลง แปลตรงตัวว่า มังกรอันทรงพลัง ถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของอุตสาหกรรมการบินของจีนในยุคปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่เหนือชั้นและบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนสมดุลทางการทหารในเอเชียแปซิฟิก J-20 กลายเป็นหัวใจของกองทัพอากาศจีน และเป็นคู่แข่งโดยตรงของ F-22 Raptor และ F-35 Lightning II ของสหรัฐอเมริกา J-20 ถูกพัฒนาโดยบริษัทเฉิงดู Aircraft Industry Group ซึ่งอยู่ภายใต้ Aviation Industry Corporation of China AVIC โดยโครงการเริ่มต้นในช่วงปลายทศวรรษ 1990 และเครื่องต้นแบบทำการบินครั้งแรกในปี 2011 ท่ามกลางความประหลาดใจของโลกตะวันตก เนื่องจากหลายประเทศเชื่อว่าจีนยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะสร้างเครื่องบินขับไล่ล่องหนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปร่างของ J-20 นั้นโดดเด่นมากมันมีลำตัวเพรียวยาวคล้ายปลาฉลามจมูกแหลมพร้อมห้องนักบินที่มีการออกแบบคล้ายคลึงกับเครื่องบินรบของตะวันตก ด้านหน้าใช้ปีกแบบเดลต้าผสมกับคานาด ซึ่งเป็นการออกแบบที่ไม่ธรรมดาสำหรับเครื่องบินล่องหน เนื่องจากปีกคานาดอาจสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้ แต่จีนเลือกใช้เพราะเชื่อว่าเทคโนโลยีลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ของตนนั้นสามารถชดเชยได้ และยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวในอากาศ J-20 ใช้วัสดุน้ำหนักเบาและเทคโนโลยีการเคลือบผิวล่องหน Stealth Coating ขั้นสูงที่สามารถหลบหลีกเรดาร์ของข้าศึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการออกแบบช่องอากาศ Diverterless Supersonic Inlet DSI ที่ไม่ต้องใช้ช่องเบี่ยงอากาศแบบเก่า ทำให้ลดชิ้นส่วนที่สะท้อนเรดาร์และเพิ่มความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบ supercruise ได้ เครื่องยนต์ที่ใช้ในช่วงแรกของ J-20 คือเครื่องยนต์รัสเซีย AL-31F แต่ในระยะหลังจีนเริ่มติดตั้งเครื่องยนต์ WS-10C ที่ผลิตเองภายในประเทศและในอนาคตมีแผนจะติดตั้งเครื่องยนต์ WS-15 ซึ่งจะทำให้ J-20 มีความสามารถในการบินที่ดีกว่าเดิม ทั้งในเรื่องของแรงขับความเร็วและการหลบหลีก ในด้านอาวุธ J-20 มีห้องบรรจุอาวุธภายในลำตัวเพื่อรักษารูปทรงล่องหนสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล PL-15 ซึ่งมีระยะยิงไกลกว่า 200 กิโลเมตร และขีปนาวุธระยะใกล้อย่าง PL-10 รวมถึงความสามารถในการติดอาวุธโจมตีภาคพื้น เช่นระเบิดนำวิถีด้วยดาวเทียมและขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ J-20 ก็ถือว่าล้ำสมัยมากมันติดตั้งเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายในระยะไกล พร้อมระบบแจ้งเตือนภัยเครื่องรบกวนสัญญาณระบบค้นหาและติดตามด้วยอินฟราเรด IRST และเครือข่ายข้อมูลแบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่น หรือแม้แต่กับเรือรบและหน่วยควบคุมภาคพื้นดิน J-20 ถูกออกแบบให้สามารถเข้าร่วมในสงครามยุคใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบ โดยสามารถปฏิบัติการแบบ Network Centric Warfare หรือสงครามที่เน้นการบูรณาการข้อมูลแบบเครือข่าย ทั้งจากดาวเทียมโดรนเรือและอากาศยานอื่นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจและโจมตีเป้าหมาย ปัจจุบันกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน PLAAF ได้ประจำการ J-20 หลายฝูงบินและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกองบินทางตะวันออกและใต้ ซึ่งเผชิญกับความตึงเครียดจากไต้หวัน ญี่ปุ่นและกองเรือที่ 7 ของสหรัฐอเมริกาที่ประจำการในภูมิภาคแปซิฟิก J-20 ยังเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนเพียงรุ่นเดียวในโลก นอกเหนือจากของสหรัฐอเมริกาที่ถูกนำมาใช้ในระดับกองทัพอย่างเต็มรูปแบบ สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมการบินของจีน ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษ หนึ่งในประเด็นที่น่าจับตามองคือการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ของ J-20 ที่อาจรองรับนักบิน2คนซึ่งจะช่วยให้มีการแบ่งหน้าที่ระหว่างนักบินและเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธ หรือแม้กระทั่งใช้ควบคุมฝูงโดรนในอนาคต อีกทั้งยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเวอร์ชั่นทางเรือสำหรับประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งจะเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจในทะเลจีนใต้และทะเลจีนตะวันออก เมื่อเปรียบเทียบกับ F-22 และ F-35 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนชั้นนำของสหรัฐอเมริกา J-20 มีข้อได้เปรียบบางประการในด้านระยะบินที่ไกลกว่า และอาวุธที่มีระยะทำการยาวกว่า แต่ในด้านความคล่องแคล่วและเทคโนโลยีระบบสนับสนุน F-22 ยังถือว่าเป็นเครื่องที่เหนือกว่าในบางจุด อย่างไรก็ตามจีนกำลังไล่ตามอย่างไม่ลดละและมีศักยภาพที่จะปิดช่องว่างนี้ได้ภายในเวลาไม่ไกลนัก การปรากฏตัวของ J-20 ยังส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ประเทศต่างๆ เช่นอินเดีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และไต้หวันต่างหันมาลงทุนเพิ่มในระบบป้องกันภัยทางอากาศและเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากเครื่องบินขับไล่ล่องหนของจีน สุดท้าย J-20 Mighty Dragon คือสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานและการเติบโตทางเทคโนโลยีของประเทศจีน ที่ไม่เพียงแค่ต้องการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ แต่ยังต้องการมีบทบาทในเวทีความมั่นคงโลกอย่างเต็มตัว ด้วยเครื่องบินล่องหนที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นนี้ จีนกำลังประกาศศักดาให้โลกรู้ว่า อากาศเหนือเอเชีย ไม่ใช่พื้นที่ของใครฝ่ายเดียวอีกต่อไป